เอาละค่ะเรากลับเข้ามาพูดคุยกันต่อนะคะอย่าลืมนะคะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพร่างกายโทรศัพท์มานะคะ 026893673 นะคะ 026893673 นะคะอาจารย์คะก่อนที่จะไปตอบเกี่ยวกับเรื่องของ ตัวยาที่เมื่อสักครู่นี้อ้อยพูดทิ้งท้ายไว้ก่อนที่จะเบรกเนี่ยนะคะอาจารย์
ครับ
ขอไปเรื่องคำถามของคุณพวงรัตน์สักหน่อยหนึ่งเพราะว่าฝากคำถามหลังไมค์ไว้คุณพวงรัตน์บอกว่าแฟนของคุณพวงรัตน์เนี่ยคุณผู้ชายเนี่ยนะคะอายุ76ปี
ครับ
เป็นอัมพฤกษ์นะคะแล้วก็มีอาการเส้นตึงนะคะจะมีวิธีการในการรักษาอย่างไรแต่ไม่ได้ให้ข้อมูลว่าอัมพฤกษ์มากี่ปีแล้วอาจารย์
ครับ
ค่ะ
คือถ้าหากว่าอัมพฤกษ์อัมพาตเนี่ยนะ
ค่ะ
ในระยะ ภายในสัก6 เดือนนะฮะผมยังแนะนำว่าใช้ยากับเข็มไปพร้อมกัน
หมายถึงว่าถ้าระยะเวลาการเป็นเนี่ยยังอยู่แค่6เดือนเพิ่งเป็น 6เดือนไม่เกินนี้
ใช่ เพิ่งเป็น นะฮะ ครับนะใช้ยาเข็มไปด้วยกันจะดี
พร้อมกัน
นะครับพร้อมกันนะฮะ
ค่ะ
แต่ถ้าหากว่านานเกินไปบางคน2 ปี3 ปี5 ปีแล้ว
ค่ะ
นะฮะ ใช้ยาผลมันจะน้อยลง
ค่ะ
นะฮะเว้นแต่ว่ามีอาการชัดเจนว่าบ่งชี้ให้ใช้ยาได้
อืม
นะฮะ เราก็จะใช้ยาแต่ถ้าปกติแล้วก็ใช้ฝังเข็มอย่างเดียวพอ
ค่ะ อื
นะครับ
ม
ใช้ฝังเข็มช่วยได้
ค่ะ
ครับ
ค่ะแสดงว่าถ้ามีอาการอัมพฤกษ์อัมพาตเนี่ยยิ่งรู้ว่าเป็นเร็วเท่าไหร่แล้วก็รักษาเร็วเท่าไหร่โอกาสฟื้นมันก็มีมากกว่า
นี่แน่นอนคือ
ถูกไหมคะอาจารย์
ตามทฤษฎีภายใน 6 เดือนเป็นระยะฟื้นตัว
อืม แต่มันจะกลับมาถึง 100% ไหม
ก็แล้วแต่ ความรุนแรง
ค่ะ
นะฮะแล้วแต่ความรุนแรงนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าหากว่าเส้นเลือดตีบ มักจะไม่ 100% นะเส้นเลือดแตก
หมายถึงว่า ถ้าอาการเกิดจาก
ไอ้เส้นเลือดแตก
ถ้าอาการอัมพฤกษ์อัมพาตเกิดจากเส้นเลือดแตกการจะฟื้นกลับมา
ไม่
100% เป็นไปไม่ได้
มักจะ ไม่ค่อยได้แต่มันไม่ต้องดูว่าความรุนแรงอยู่ตรงขนาดไหน
อื
นะถ้าแตกแล้วมันมักจะมีการฉีกขาด
ม อืมค่ะค่ะค่ะ
ถูกไหมฮะ ของ ตัวหลอดเลือด
ค่ะ
นะฮะนี่เวลาหลอดเลือดฉีดมันไม่ใช่ฉีดแต่เฉพาะหลอดเลือด
ค่ะ มันทำให้อย่างอื่นมันกระจายฉีกไปด้วย
มันจะไป เส้นประสาทมันถูกฉีกขาดไปด้วย
ถูกต้องค่ะ
นะไอเซลล์สมองถูกฉีดไปด้วยถ้าเซลล์สมองที่ตัวไหนที่ถูกฉีดตรงนั้นมันก็จะ
ค่ะ
โอกาสที่กลับมาค่อนข้างยาก
อืม
นะฮะ
ค่ะ
ตีบถ้าไม่ตีบไม่รุนแรง
ค่ะ
นะฮะ มักจะกลับมาได้ 100%
อืม
นะฮะแต่ว่า
ค่ะ
ถ้ารุนแรงมากเกินไปนะฮะก็เอาไม่ไหวเหมือนกัน
ค่ะ แสดงว่าของคุณพวงรัตน์เนี่ยถ้าเกิดว่าสามีของคุณพวงรัตน์เองเนี่ยถ้าเป็นไม่เกิน6เดือน ใช้ยากับเข็มร่วมกันได้
ครับ
แต่ถ้าเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตจากสาเหตุอะไรก็ตามเกิน6เดือนไปแล้วคืออาการเป็นมานานแล้ว
ครับ
อาจจะต้องใช้เข็มช่วย
คือใช้ยาได้ร่วมด้วยได้เหมือนกันเพียงแต่ว่า
ค่ะ
ถ้าหากว่าอาการไม่แบ่งบ่งชี้ชัดเจนว่าให้ใช้ยาดีนะฮะเราก็ไม่ใช้ยาเพราะว่ามันต้องสร้างต้นทุนให้กับคนไข้
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
นะฮะเราก็จะให้
ค่ะ
เอาได้ฝังเข็มอย่างเดียวพอ
อ๋อก็ต้องดูคนไข้
นะฮะ คือพูดง่ายๆฝังเข็มอย่างเดียว
ก็
ก็ช่วยได้นะฮะการใช้ยาได้ไหม
ได้แล้ว อืมค่ะ ค่ะ
ก็ได้แต่ว่าอาจจะไม่จำเป็น
ค่ะ อ๋อค่ะก็ต้องดูเป็นรายๆไปแต่ว่าในกรณีของ
นะครับ ใช่
ผู้ที่มีญาติไม่ว่าจะมีปัญหาอัมพฤกษ์อัมพาตก็ตามเนี่ยนอกจากเราจะเห็นใจผู้ป่วยแล้วเนี่ยคนที่เราเห็นใจมากๆเลยก็คือคนที่ดูแลผู้ป่วย
ครับ
มากๆเลยเหมือนกันนะคะอาจารย์เพราะว่า
ครับ
ต้องให้กำลังใจอ่ะบางครั้งคนไม่ได้พักไม่ได้อะไรด้วยก็ต้องดูแลตัวเองให้ดีด้วยนะคะ
ครับก็ตอนนี้ ใช่ ใช่ใช่ใช่ คือคนที่เป็นอัมพาตมักจะเป็นคนที่ทำงานเก่ง
อืมถูกถูกถูกใช่ใช่
คนสังเกตนิดหนึ่งนะเขาชักเขาเฉงในการทำงานนะครับ
ค่ะ
ทีนี้ถ้าหากว่า อยู่ๆเขาเป็นอัมพาตขึ้นมา
เครียดนะ
เขาทำไม่ได้
เครียดนะ
จากคนที่เขาทำงานเก่งเขาทำงานทุกวันนะอยู่ๆเขาทำงานไม่ได้
อืม ค่ะ
นะ ย่อมมีปัญหาต่อ
อารมณ์
อารมณ์นะฮะเพราะฉะนั้นคนดูแลก็ต้อง
ใช่ค่ะ
ทำใจหน่อยนึง
ค่ะเราให้กำลังใจกันเนาะ
นะฮะ ให้กำลังใจ
อ่ะอาจารย์ขามีสายจากคุณสมพงษ์จากศรีสะเกษค่ะ
ครับส
สวัสดีค่ะคุณสมพงษ์คะ
วัสดีครับ
สวัสดีครับคุณหมอครับ
จากคุณสมพงษ์จ๋าขอเสียงดังนิดนึงค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
ไม่ค่อยได้ยิน
จะว่ายังไงคะ
ฮัลโหลครับ
ค่ะมีคำถามอะไรเอ่ย
ครับได้ยินครับ
คุณสมพงษ์คะ
ไม่ค่อยได้ยินนะครับ
ค่ะเชิญเลยค่ะว่าไงคะ
ไม่ค่อยได้ยินเลยครับ
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวจะ
ไม่ได้ยินเลยเหรอครับ นะฮะ
ค่อยๆปรับเสียงนะคะได้ยินอ้อยชัดเจนไหมคะ
ไม่ค่อยได้ยินครับ
เหรอคะอ่ะอย่างนั้น
อ้าวคุณสมพรมีคุยมีเมียมีปัญหาอะไรครับ
มีคำถามอะไรเอ่ย
มีปัญหาเรื่องกลิ่นปากนะครับผมคือรักษาไม่หายไม่ค่อย
อะไรนะคะ
จะรักษายังไงจะให้หาย
กินปาก
อ๋อฮะ
ครับผม
ครับผม ไปทำฟันหรือยังไปหาหมอฟันหรือยัง
ไปแล้วครับ
ไปมาแล้วนะคะ
ไปมาแล้วกระเพาะอาหารเป็นอะไรหรือเปล่าครับ
อะไรนะครับ
กระเพาะอาหารมีปัญหาหรือเปล่าครับ
ไม่ มีครับ
ไม่มี
เป็นแบบว่าเขาบอกคุณหมอบอกว่าเป็นฟันผุอะไรอย่างนี้
อ๋อ
ค่ะ
ครับกินปากทำเกิดมาจากสองเรื่องนี้เองนะ
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งก็คือ
ครับ
ฟัน
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
สองก็คือ กระเพาะอาหาร
ค่ะ
นะฮะ ถ้ามีกลิ่นปากอันดับแรกให้ไปตรวจเรื่องฟันก่อนนะฮะถ้ามีฟันผุไปปะซะก็จบ
อืมอืม
นะครับไม่ต้อง
ครับ
ไปดูแลอย่างอื่น
ค่ะ
นะฮะ
ครับ
ถ้าฟันไม่มีปัญหาให้ไปดูที่กระเพาะอาหาร
ก็ต้องไปดูกระเพาะอาหาร อืม
แค่นั้นเองครับ
ครับ
ค่ะ ค่ะคุณสมพงษ์คะ
ครับผม
ค่ะลองไปดูอย่างที่อาจารย์แนะนำทั้งสองส่วนในร่างกายเรานะคะถ้าเกิดว่ารักษาได้ปัญหาเรื่องกลิ่นปากน่าจะดีขึ้นนะคะ
ครับครับครับ
โอเคนะคะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดี
สวัสดีค่ะนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะนะคะ
สวัสดีครับ คือจริงๆแล้วเนี่ย
ค่ะอาจารย์
กลิ่นปากมีตัวหนึ่งที่มาจากร้อนใน
อืมค่ะ
นะครับ
ค่ะ
กลิ่นปากจริงๆแล้วเกิดจากสองสาเหตุหลัก
ค่ะ
นะฮะตัวหนึ่งก็คือ ทางเดินอาหาร
ค่ะ
นะฮะอีกตัวหนึ่งก็คือ ฟันนะฮะแต่คนไทยมักจะเกิดจากฟันนะฮะ
อือฮึ อือฮึ
อีกตัวหนึ่งเกิดมาจาก ร้อนใน
ร้อนใน
นะฮะร้อนใน
อืมอือฮึอือฮึ
นะครับ ร้อนในแก้ยังไง
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
ยาจีนเรามีอยู่ตัวหนึ่งเรียกว่าอึ่งแปะ
ค่ะ อึ่งแปะ
อึ่งแปะนะฮะ
ค่ะค่ะ
ไปที่ร้านขายยาไปซื้ออึ่งแปะอึ่งแปะเป็นแผ่นๆเป็นแผ่นไม้
ค่ะ
สีเหลืองๆแผ่นบางๆนะฮะแล้วก็ฉีดเคี้ยวเรื่อยๆฉีดแล้วก็เคี้ยวไปเรื่อยๆดับกลิ่นปากดีมาก
ค่ะ อือฮึ อืม ค่ะ อืมลอง
ดับกลิ่นปากดีมาก
ถ้าเกิดจากการถ้าเกิดจากอาการร้อนใน
เกิดจากอาการร้อนใน
ถ้าไม่ใช่อาการร้อนในอึ่งแปะใช้ได้ไหมอาจารย์
ใช้ได้แต่ว่า
ลองดู
ใช้ได้ คือเวลาเคี้ยวอึ่งแปะเนี่ยนะกลิ่นปากจะลดลงแล้วเยอะมาก
อ๋อ
นะฮะแต่ว่า
อืม
มันไม่หาย
อืมอืมอืม
คือต้นตอที่ฟันผุคุณก็ต้อง
อ๋อถูกต้องถูกต้องคุณก็ต้องไปแก้ที่ต้นตอก่อนนั่นแหละอืมใช่ใช่
<laughs> ถูกไหม ถ้าตัดไปต้นตอคุณไม่ได้แก้ยังไงก็ไม่หาย
ใช่ค่ะนะคะประเด็นเรื่องของการใช้ยายังมีอีกหลากหลายคำถามแล้วก็โดยเฉพาะคำถามที่เมื่อกี้อ้อยได้ทิ้งท้ายไว้ในเรื่องของตำรับยานะคะว่าทำไมซื้อยามาเราซื้อครั้งนี้ได้อีกแบบนึงทำไมซื้อครั้งหน้าก็ได้อีกแบบนึงนะคะทำไมมันไม่เหมือนกันเลยทั้งที่อาการมันคล้ายๆกันเดี๋ยวเอามาต่อกันในคราวหน้าก็แล้วกันวันนี้หมดเวลาจริงๆค่ะเอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าท่านใดอยากจะสมัครสมาชิกนะคะ
นะครับ
0869063991 0869063991 รีบโทรศัพท์มาก็แล้วกันนะคะวันนี้คุณหมอชรัตน์งามศรัทธาหรือคุณหมอปิงนะคะอ้อยคเนพรพิทักษ์พงษ์ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ